ันนี้พอหมอก็พุ่งระ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาสุขสุขุเนี่ยเด้อแต่ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าแต่อยู่ไกลเราอยู่ไกลเนาะว่าแต่อยู่ไทยเราอยู่ลาวต้นพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำติดต่ำสมซองข้อแม่งเนาะแล้วก็ทักทายสบายดีงามสาวสาวพี่น้องเอ้ยสาวเทสสาวาตอนนี้กะสามโมงสาวพี่น้องเอ้ยกะไม่ต้องเต้นกะแักสาวบิสาว หน้าก็ไม่ได้สวยผมก็ไม่ได้ดีเลยพี่น้องเอ้ยการไม่ต้องแต่งการลุกมาหาเนื้อข้าวเห็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อนี้แม่ต้องแต่งกะได้อันปลุกเหลาใหม่พี่น้องเอ้ยปลุกเหลาซื้อข้าวนะถ้าบ่ปลุกใหม่กะรไม่ต้องแต่งกับบ่มีบ่อนอันซื้อข้าวพี่น้องเอ้ยกะรไม่ต้องแต่งกะได้จึ่งแต่เส้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะสิได้หาเนื้อข้าวพี่น้องเอ้ยกะรไม่ต้องแต่งกะสิได้ไปหาเนื้อข้าวก่อนเนาะบ่ล้อย่างไรยพี่น้องเอ้ย คนไปก็ไม่ต้องแต่งกับขอขอบคุณเนาะเด็กศทุกท่านที่เข้ามาเป็นกําลังใจให้ยไม่ต้องแต่เนาะไม่ต้องแต่งกับขอขอบคุณอะไรเด้อพ่อแม่พี่นอ้องผู้เลยเข้ามาเบิง้งใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามก็เลยก็เซร์แม่แต่งเนี่เด้อพอได้มีกาําลังใจคลิปต่อไปเนะี่ยตอนนี้ก็ไม่ต้องแต่งก็ได้ไปหาเนื้อเข้าก่อนเพราะว่าเพราะว่าญาติโบท่านนะเพราะว่าย่อนะนะแล้วนะปุ๊กแล้ว,าาว,ว,าน,วน,น,นะ,นตะแต่สาพา่อวันเอ้ยวันน้องมาย่อนซอยนะพี่น้องเอ้ยไม่ต้องแต่งก็ได้ไปหาเนื้อเข้าก่อน จะเาสมุนก็เป็นอะไรอัดสมุนได้เปอตื่นเสาเนาะเกาก็จะได้โคเป็นโคไก่เนี่ยวันอะไรกูอะไรคุ่น ตอนนี้ก็บอกเงินเพิ่อนก็ได้ล็กขนไก่เวพี่น้องเอ้ยนายไม่น้องเต้นนะล็กขนเปี๊ดนะแม่น้องเต้นก็ เ่เล yeah, uh ือเป็นคนไลยกันเลยนะนี่ก็บอกมันีได้เลยได้แบบชีกลใคลผู้อกดอกระโค้งล่ะหยาบล่ะกินยักได้ยัือเนาะ ได้บ้างพอกลับจะบิ๊กพักลาบพักลาบอันนี้เัอที่สองมันก็ะลบคนลแล้วแล้วเนาะโดยทั้งนั้นแต่นลนไม่ทันแล้วอยู่ก้าจะขดโบมันก็มีเหมือนกันอันหลักอืมเฮงอุ๊ยอันนี้ก็มอมดังวะ ลูกพร้อมจี๋พร้อมลูกพร้อมอ่นเผาไผ่พร้อมพี่น้องเอ้ยบ่เงินเห็ดนี่ไก่คือบ่มั่นนะพี่น้องบ่มั่นเดือนสิบเอ็ดเลยยังบ่มั่นอยู่เนาะพอดีได้ยังมีมันมั่นไรเงี้ยมีไผ่ลูกอันนี้กระแม่นังเต้นได้คดได้ลูกอันคนเลยแล้วพี่น้องเอ้ยกะทำพานลูกบอลนะเพราะว่าแม่นังเต้นเอาคือบมฮุกเนาะเอ้ยเพราะว่าเขาขุนน้อยมันเอานะขุนบุ๋น พาแล้วแบบเงินเล่ะพาแล้วเก่งเลยค่ะมันได้เก่งวะโอเคออเหวะเก่งสักเก่งเลยป้าตน้นองเอ้ยเสิงตู้อันอยู่ถุงคุณเจ้เอ้ยเขาเกี่ยวเขากังคืนเนาะงานนี้นะเขาเขาไม่ได้เกี่ยวกับเงินเนองเอ้ยน้อยน้อยค้นนะเกี่ยวเงินเน่ะมีแต่เขาออกกังคืนดเนาะเด็ดยังมีหอนเลย อันนี้แกไม่ต้องเตนลบคนแล้วแล้วก็ใชได้มาเผาไพ่ก็พเพราะว่าเฮือน้ำมันเสียเม็ดเลยนะอันนี้เป็นตัวเป็ดเพื่อนปี้นี่เป็นตัวไก่เนาะอันนี้แกบงกังกันเพิ่อทางจีทางลบคนขึ้นหค่อยให้เก่งกาบางังกันคืงมันอันนั้นถือน้ำเมันกับตืบตีเออคือน้ำมันลีบบ่คนน้อยไหมคือไฟมันพูอ,อันนั้นไม่ใช่ฮาวันเหมือนก<ล>ัน เป็ดก็ไ่ได้มันเนาะเป็ดข็ง็ดีเนาะไม่ต้องมันลายอ,อันนี้กับบางเงินเป็นไปสได้แลสีมันเนาะนะเพราะว่าแลสีมันเอาเอาสีมันไปต้มพี่น้องเอ้ยม่ได้พักเราเอาสีมันหอยเสือไหมแล้วก็ไปต้มนะ พราะอันพวกลับเป็ดร้อนอ่ะแม่เป็นเทปเป็นถ้าเป็นเก,นกลือไก่นะแม่เป็นซีเอสเองเมื่อนพึ่นตั้งหึงเจ็บแมวเอาตั้งมาหลังพี่น้องก็คือว่าเราไม่ได้อยู่จุดนี้เนาะ nè cả mua ngân phên lê xỉn cả đãi mình rồi, lẹo mới đangเตền cả sẽ ơi, hoai à hỏi là tung bơi đi nó, hoai còn này mà soi phi nó ơi <laughs> อันนี้กะไม่ต้องแต่งกะได้หอยแล้วเนาะไม่ต้องแต่งก็จะได้เอามาเสื้อหม้อก็ไปทังเอ่ยไปเลยก็พหม้อก็พดแล้ว เดนเก็บกระดูกมันลงตรเนี้เลยมานอนสกระลาเลยตรนออเยไ่น,นี่จะไม่ได้อา อันนี้ก็บอกเงินเพี่ก็จะได้มาอันจะอไก่เพียงก็กิ mm hmm. นข้าวข้างในเนาะ น,นี้แกบอกกันเพิ่อก็ได้จ้าลแล้วแล้วเนาะกะ็จะได้พักพินโตนก็พี่น้องเอ้ยบานนี้กะเดีเ๋ยวไปเบื้งหมอก็พี่น้องเอ้ยแมงแต่งจะได้มาเบืง้งหมอก่อนว่าสุกหรือยังเนาะพินก็พี่น้องเอ้ยย่ามันทางลมมันเอาทางนี้ลงก่อนนี่ก็ได้พินว่าแมงแตงต้มเสือ

อันนี้กะซอยห้าสซอยห้าแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ต้องแต่งก็สิได้อันซอยสีนก็สีสเป็ดพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นไก่เพราะว่าไก่ก็เป็ดในคู่แต่คู่นี้พี่น้องเอ้ยว่าเมื่อคืนนี้แม่งแต่งว่าจะพักแล้วก็ว่าแล้วแมงแต่งู่นอนแห้งพักแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยเฮ้าน,นอนนะสิได้อันซอยก็มีกัซอยแล้วก็อันนี้ก็แกงอันนี้ลา,าบเนาะ วันนี้มือก็ได้รอพักหน่อยหอมบอ่อพักอนะ่ะ ไม่น้องดามพี่ก็ได้ส่วยซีมันปัดเดีอดให้พี่น้องเออเพราะยยามีท่านเาะ่ายามันสวยตอนนี้ก็เรือมจะสวยละวตื่นจะสาวหามุกมเฮ็ดมันสวยอยเออเอเอ้เเออพออ่อ

อันนี้กระสวยแล้วพื่อเอ้ยังมีทันแล้วอยู่ใกล้ก็เป็ดเ<อ>ดีเ<อ>๋ยวคกา ใช่ก็ได้พักแล้วแล้วพี่น้องเออเขาก็จะได้พื้นเพื่อนก็กม่ได๋ยวจะเคิื่องโมพี่น้องเออไม่พักก็หลายเพื่อนนะอันนี้มันพักพี่น้องเออแกงเสือไก่นะวัวพักก็เครื่องคุ่พี่น้องเออไก่ก็เครื่องหมนะอันนี่ก็เขาพักกันก็อู่เป็นวิธีนแล้วตอนนี้ไม่ต้องแตนหมาเจอเขาค่ะกำลังเงินย่อแล้วคูนึงพี่น้องเออ ยังตัวนึงพี่น้องเอ้วบันนี้นะตัวที่สองพี่น้องเอ้วบันนี้กันอันนี้ก็สียดายหน่อเพิ่มสียดายหน่อเพิ่มก็พี่น้องเอวบันนี้กัหลายคนซอยเดียว

เคยสะซุกรอปนิมจนยึดติดมอพี่น้องเอ้ยเก่งก่ยสองตัวแต่ว่าผู้กินก็มีนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเขาย่อแล้วก่อนนะเขาก็เลยกินก่อนพี่น้องเอ้ยอันนั้นกินลาบเป็ดแกงไก่ยี๋ยวนทันล้วุกนะเพราะว่าย่อนแล้วก็ได้แล้วล่ะแกงไก่ก็ได้สุกแล้วพี่น้องปนิมเพื่อก็ได้ตักปะปะตุเกงไก่จุดหม้อพี่น้องเอ้ย

ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะย่อเล้าก็ได้แล้วแล้วพี่เอิยพุกเล้านะกะได้แล้วแล้วเนาะกะคลิปนี้แม่น้องแตนก็ได้ท่ายเฮ้พี่น้องเบิ่งดซับนี้ละคลิปหน้าพอกันไหมแม่น้องแตนกะขอขอบคขอบเจริญรยเด้อพอไม่พี่น้องติ่ติดตามรับสมซองของแม่แตนะแม่น้องแตนกะขอขอบคุณเลยๆ ก็เ่ยเข้ามาบึ้งมืไแมกับก็ติดตามก็เลยก็เร์แม่งแต่แน่เพราะได้มีกำลังใจคลิปต่อไปแน่